เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้า Toyota Corolla นะผม คันนี้สวยๆเลยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ คันนี้พิกัดดูรถอยู่ที่สุพรรณบุรีครับผม คันนี้ 45,000 บาทเท่านั้นนะครับ Toyota Corolla ปี 95 นะครับผม เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนภายในสะอาดนะครับ เล่มเอกสารมีครบๆ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ แอร์เย็น นะครับผม สีสันก็ยังเงางามนะครับผมสวยงามนะครับ นะครับรุ่นนี้อึดถึกทนครับ ยอดนิยมหน้าต่างไฟฟ้านะครับ ครับรีวิวดูกันเรื่อยๆรอบๆนะครับผม มีสปอยเลอร์ตูดเป็ดนะครับ ด้านหลังกว้างๆยางยังดอกดีครับ ภาษี 64 ครับผม ภาษี 64 นะครับ หลังคาเรียบๆครับผม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำครับคันนี้ สีสันสวยงามนะครับผม ถ้าสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเคยครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปครับ รายละเอียดต่างๆก็เด้งขึ้นมา คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
หากคุณชื่นชอบเรื่องราวความบันเทิง สาระความรู้ เรื่องแปลก เรื่องหลอนรอบโลก อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ ลิงก์ของช่องอยู่ใต้คลิปเช่นกัน แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆ ที่มีมานำเสนอทุกวัน